จี๊บเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรพี่ เมื่อกี้ฉันถอยรถไม่ทันระวัง ก็เลยชนพี่เขา
คนไม่เป็นไรก็พอ คุณครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณเจ็บมากไหมครับ ให้ผมไปส่งโรงพยาบาลไหม
ก็มีเจ็บบ้างแหละ แต่รถผมมาสิ เสียเยอะเลย
พอดีแฟนผมอ่ะเพิ่งได้ใบขับขี่มา เรื่องนี้อะเราจะแจ้งความดีหรือว่าเคลียร์ให้จบตรงนี้ดีครับ
แล้วแต่ ยังไงพวกคุณสองคนอ่ะ ก็เป็นคนผิด
พี่โซ่ อย่าแจ้งความนะ พี่เขาจอดรถอยู่ดีๆ ฉันใส่เกียร์ผิด ก็เลย ถอยชนพี่เขาเต็มๆเลย แล้วฉันก็ไม่ได้เอาใบขับขี่มาด้วย
จี๊บจี๊บทำไมประมาทอย่างเงี้ย พี่ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เรื่องนี้อะเป็นความผิดของแฟนผม ผมรับผิดชอบเต็มที่อยู่แล้ว พี่ลองเสนอมาว่าจะให้ผมอะรับผิดชอบยังไงดี
ดูคุณก็มีความรับผิดชอบต่อแฟนดีนี่ ผมเองก็เป็นคนรักแฟนเหมือนกัน งั้นเอาอย่างนี้ ผมขอแค่ค่าซ่อมรถห้าร้อยบาทก็พอ
ได้ครับ คุณครับ ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้คุณต้องเสียเวลา ไปจิ๊บ
พี่โซ่ ฉันไม่น่าเลย ที่ทำให้พี่ต้องเสียเงินไปเปล่าๆตั้งห้าร้อย
จี๊บอย่าคิดมากเลย เมื่อก่อนอะตอนพี่ฝึกขับรถใหม่ๆ ก็เป็นแบบนี้แหละ ถือสักว่าเป็นบทเรียนนะ ไป เราขึ้นรถกัน
เฮ้ย ถึงบ้านสักที
จี๊บพี่ว่าพี่ทำโทรศัพท์หายอ่ะ
เป็นไปไม่ได้มั้งพี่ อะไรจะซวยซ้ำซ้อนขนาดนี้ พี่ลองหาดูดีๆก่อน
พี่หาดีๆแล้ว มันหายจริง
โทรศัพท์สำคัญขนาดนี้ พี่ทำหายได้ยังไง
ก็เมื่อกี้อ่ะพี่เข้าห้องน้ำอยู่ จิ๊บโทรมาบอกว่ามีเรื่องด่วน พี่รีบ พี่ก็เลยลืมไว้บนโถส้วมอ่ะ
ช่างเถอะพี่ โทรศัพท์พี่อะก็เก่ามากแล้ว เราถือโอกาสนี้ซื้อเครื่องใหม่กันดีกว่าไหม
แต่โทรศัพท์เดี๋ยวนี้อะมันแพงนะ ตั้งหลายหมื่น
ไหนๆ วันนี้เราก็ซวยทั้งคู่ เราเสียเงินเพิ่มอีกนิด เพื่อซื้อความสุขกลับมาไม่ดีกว่าเหรอพี่ พี่ก็จะได้โทรศัพท์ใหม่ มีลูกเล่นใหม่ ๆ ส่วนฉัน พี่ก็พาไปกินของอร่อยๆ เงินน่ะ หาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ความรู้สึกของเราอ่ะ มันสำคัญกว่าเงินนะพี่
จิ๊บ พี่ขอบคุณมากเลยนะ ที่เข้าใจพี่อ่ะ
ไป เราไปซื้อโทรศัพท์ใหม่กันดีกว่า แล้วก็แวะหากินอะไรอร่อยๆ
อืม